เนาะ
เชียงราย
เชียงราย
อนุญาตพระอาจารย์ รู้จักท่าน จากทางไหนคะหมายถึงว่า เป็นสหธรรมิกกันหรือว่ายังไง
ไม่รู้จักกัน
อ๋อ
แต่ว่าฟังตามท่านท่านโอเคท่านพูดดี
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
คุณนัทเขาติดต่อผ่านทางไหนนะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้น
พี่แมวค่ะ
แมว
อ๋อ
โยมแมวเนาะแมวธีรศักดิ์
อ๋อเหรอคุณแมวอ๋ออ๋อ
กว้างขวางไปโน่นไปนี่ไปนั่นบ่อย
คุณแมวรู้จักเยอะเนาะ
ก็เลยติดต่อให้คุณแมวก็จะมาช่วงสิงหานะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณแมวกับคุณอุ๋ย
ธีรศักดิ์
บุดเบส
เนาะ
เนาะ
อ๋อ
คุณแมว
ไปฟัง
เอาคุณบูดาเปสต์ก็จะมากัน
อุ๋ย คุณอุ๋ยบุดเบสก็จะมา
ฟังจากที่ว่าเขาเรียกคนมา
ช่วงนั้น
ค่ะ
สัมภาษณ์
เออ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 นั่นแหละเออ
อ๋อเหรอ เหรอ
นั่นแหละก็รู้จัก
เออ
ท่านอาจารย์ต้น ก็จะมาแม้กระทั่งหลวงพี่โตนก็ติดต่อให้ แม้กระทั่งหลวงพ่อเยอะเนี่ยโยมแมวก็ไปติดต่อให้
อืม
หลวงพี่โตนนี่
ค่ะ
พี่โตนอยู่วงโซฟาอดีตนักร้องวงโซฟา
อ๋อ ไม่รู้จัก
ยุค90ยุครุ่นอาตมานี่แหละ
90
แต่ว่าท่านเทศดีนะท่านอยู่วัด
90
อ๋ออ๋อเหรอคะ
บวร บวชมา 6-7 พรรษาแล้วมั้ง
อืมตอนแรก
เก่งเก่ง
เออ
เป็นธรรมะสำหรับคนยุคใหม่นี่เหมือนกัน
อ๋อ อืม
ในคลิปท่านอะไรก็มีเยอะแยะเลยลองไปเปิดหาฟังดูนะ
อืม
นั่นแหละ
คนนี้เขาก็ตามหมายถึงว่าวิธีการตามพระอาจารย์ต้นอยู่ค่ะตอนนี้ ค่ะ
ดีแล้ว
ด้วยความที่ว่าไปเหมือนกับเคย
เคย ปฏิบัติกับหลวงพ่อที่เชียงของเชียงรายอ่ะเขาก็ให้ท่องธาตุอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วไง ก็เลยไม่รู้ว่าพระอาจารย์ต้นรู้จักกับหลวงพ่ออรัญหรือเปล่าที่เชียงของ
หลวงพ่อจรัญ
อรัญ
อะไร
รันเหรอ
อรัญทักขยาโนเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อรัญพระอรัญหลวงพ่ออรัญสิ
จิตทันโต
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่เชียงของ
อะไร
ของคุณดอน
อรัญทักขยาโนใช่
เออ
อันนั้นอยู่วัด
หลวงพ่อจรัญ
หลวงพ่อจรัญ ชื่ออรัญ
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
พี่แต๋วมีอะไรอีก
วันนี้แค่นี้ก่อนจะได้เจ้าค่ะ
เปิดเป็นเช่นนั้นแหละ มาต้องกลับอีกไปซื้อของตรงนี้นั่นเอง
วันนี้กลับที่
น้ำโจร
น้ำโจรเลยเหรอเจ้าค่ะโอ้โหกว่าจะ
ใช่ จิตภาวนา
เก่งไอ้เนี่ยลูกเนนนั่ง
ชั่วโมงกว่า เก่งเก่งเนาะได้
เนาะ เนาะโอ้โหเนาะ
เนาะดีเนาะดีใจ
ท่านคะเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะฝากหลวงพี่อาไปอยู่กับท่าน
เออ
เห็นหน้าค่อยว่ากัน
แต่นัดกับหลวงพี่อาไว้แล้วหลวงพี่อาบอกหลังสงกรานต์ก็ได้ ทีนี้โยมก็จะไปถ้าหลวงพี่โยมก็จะไปอยู่กับหลวงพี่อาเดือนละครั้งครั้งหนึ่ง 5-6 วัน ทีนี้ก็ถามนัดแล้วว่าที่โน่นเป็นยังไงร้อนไหมอาหาร
สบายสบายไหม
คือถามเพื่อตัวเองไม่ได้ถามเพื่อพระพระท่านยังไงก็ได้
ถ้าใจเย็นอะไรก็เย็นนะ
ก็ แต่มันก็มีความรู้สึกว่ามันจะอิ่มใจถ้าเราได้ไปปฏิบัติไปถือศีลรู้สึกว่าบรรยากาศผัสสะที่มันมากระทบมันทำให้เราแบบสงบได้มากกว่าอยู่ที่บ้าน
ถ้าอยู่ไหนแล้วจิตเจริญอยู่เถอะ จะร้อนจะลำบากนี่ยิ่งดีนะ
ใช่ใช่
ถ้าอยู่ไหนพาเราสบายแล้วมันเหลวแหลกเหลวไหลก็ไม่ควร ถ้าอยู่ไหนแล้วคุ้มค่าอาตมาว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าอาตมาไปปฏิบัติเนี่ยไม่เคยสบายเลยนะ ไปปฏิบัติหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหทั้งมดแดงทั้งแมงหวี่แมงวันทั้งร้อนต่างๆเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ไม่รู้เราบ้ามาได้ยังไง แต่ถ้าอยู่แล้วจิตมันเจริญเนี่ยอยู่ไหนก็ควรอยู่
คล้ายๆกับที่เราภาวนาอยู่มันจะอะไรเราก็รู้สึกว่าไม่อะไรกับมันน่ะ ดีกว่าอยู่
ง่ายๆไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข
ระยะทางจากพิษณุโลกไปที่น้ำโจนี่ใช้เวลา
ชั่วโมงครึ่งวะอย่างต่ำอย่างมาก
ก็พอๆกับไปที่พิชัยเลย
70
60หรือ80 โลไปกลับ
75 โล 80 โลประมาณ
พอๆกัน
พี่สาว แค่ขาน้อง
ช่วยกัน
เดี๋ยวจะจับเอา
มาช่วยกันถวายปัจจัย
เอาละ
กันทุกคนค่ะ
ไม่เป็นไร
โมทนากันตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ถือค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินนาง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
มาด้วยกันมา
หลายคนช่วยกันนะ มาน้องนัดมา
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูปให้
สาธุ น้องเรียนให้พรญาติโยมทีนี้ มาฉันแล้วน้องเรียนไม่ให้พรเลยนะ คนไม่มีนะกรวดน้ำใจนะ
ค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณิโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
สมาพร้อมกัน